การสำรองข้อมูลครับ เราจะมีไอคอนที่ชื่อโปรแกรมสำรองข้อมูลทำไว้ให้ ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ให้คุณมาที่ Drive D Doc แล้วเข้าไปในโฟลเดอร์ cd install conmat จะต้องเจอไอคอนโฟลเดอร์โปรแกรมสำรองข้อมูลเหมือนกัน ผมกลับมาที่เดสก์ท็อปก่อนครับ โปรแกรมสำรองข้อมูล วิธีการสำรองข้อมูลคือมาคลิกที่คำภาษาไทยนี้สำรองข้อมูลนะครับ พยายามอย่าไปคลิกห่างๆมาที่ตรงกลางๆเข้าไว้ แบบนี้โปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ คลิก scroll bar ตรงนี้ แล้วดับเบิลคลิก conmat ห้า ต่อไปคลิก Connect สุดท้ายคลิก Backup รอสักครู่ครับ ระบบกำลังสำรองแฟ้มฐานข้อมูลต่างๆ นี้ลงมา แล้วมันกำลังจะเกิดตรงนี้ครับ ก็คือตัวไฟล์ โฟลเดอร์ของฐานข้อมูลเรา ตอนนี้เสร็จแล้ว finish ตรงนี้ก็ปิดกากบาทครับ งานที่เราต้องทำคือเอาเมาส์ชี้นะครับ แล้วคลิกขวาหนึ่งครั้ง ถ้าคลิกผิดมันจะกลายเป็นลักษณะเหมือนกับอย่างนี้หรืออย่างไรจะแปลกๆไป ให้ตรงกลางเข้าไว้แล้วก็มาก่อนสุดท้ายคือ rename แนะนำเป็นวันที่ครับ เช่น วันนี้วันที่สอง สองจุด ทับไม่ได้นะครับ ทับจะเกิด Windows จะไม่ยอม งั้นแนะนำเป็นจุดจุดแปดจุดหกสี่ Enter เพื่อให้รับชื่อนี้ ยังไม่เสร็จครับ เพราะฐานข้อมูลนี้มันก็ยังอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเรา เราต้องจับมาลากมาหา Drive E หรือ Drive F ในบางอันที่เป็น conmat เราจะแถมแฟลชไดรฟ์ให้ลูกค้าเสมอนะครับ แฟลชไดรฟ์ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา อย่างนี้เลย อีกครั้งนะครับ ค่อนข้างซีเรียสนะครับ ถ้ามาอยู่ในออฟฟิศจะพบว่ามีลูกค้าที่ฐานข้อมูลเสียหายแล้ว ลืมสำรองข้อมูล หรือไม่อยากสำรองข้อมูลกัน หนึ่ง สำรองข้อมูล คลิก scroll bar conmat ห้า connect backup แล้วรอสักครู่ รายที่โหดสุดคือใช้งาน สิบ กว่าปีครับ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์พัง ใช้ฮาร์ดดิสก์สองลูก ก็พังทั้งคู่ ไม่เหลือเลยนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ วิธีการก็คือ rename คลิกขวา ผมทำผมชอบแบบนี้ครับ คือคลิกแล้วผมก็กด เอฟ สอง มันก็จะสามารถพิมพ์ได้เลย แต่ถ้าไม่ไม่คล่องกับ เอฟ สอง นะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ rename มาคลิกต่อท้าย สามจุดแปดจุดหกสี่ enter ให้รับค่า เมื่อกี้เข้าไปก็คือเป็นฐานข้อมูลที่เข้ารหัสไว้ งานที่คุณต้องทำก็คือ จับมันลากมาที่ Drive F ถ้าจับลากไม่ได้นะครับ ก็ให้คลิกขวา Copy แล้วก็มาที่ Flash Drive คลิกขวา Paste แล้วแต่สะดวกเลย แบบ